พร้อมกันเลย
โอเคสวัสดีครับน้องชาย
ครับ
โอ้น่าเสียดายมาก จริงๆ พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างในช่วงต้นลองไล่แขน
ก็ยกสามก็มาแล้วครับแต่จุดเปลี่ยนคนผมไม่เคยแตกไงแล้ว มัน เลือดมันเข้าตา
เอ้าเราไม่เคยแตกเหรอครับ
ครับต่อยมวยมาไม่เคย
เคยแตกเยอะขนาดนี้ไหม
ผมไม่เคยแตกครับ
ไม่เคยแตกเลย
ไม่เคยแตกไปครั้งเลย
ครับ
พอแตกแล้วมันก็เลยแบบ
ครับไม่เคยคนไม่เคยแตกแล้ว
ไป
กังวลเลยเนาะ
มันแผลครับ
เอางี้เดี๋ยวรู้สึกยังไงพอแตกเนี่ย
แผลปุ๊บจุดเปลี่ยนเลยมันเข้าตามันมัวไปหมดเลย จะเดินเข้าไปมัวไม่ได้
แต่ก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาไงดี
ครับ
นะแล้วก็โดนทับถุงเข่าไปด้วย ไล่คงไล่แขนเป็นไงสู้ได้ไหม
ก็สู้ได้ครับ
สู้ได้หมดวงนอก มีหมดทุกอย่าง
ก่อนหมดยกสามก็ราคาก็ตื้นมาเสมอเลยนะจากที่เป็นรอง3-1
ครับ
คิดว่าแผลแตกนี่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้พ่ายแพ้ลงวันนี้
ใช่ครับเป็นวันนี้เป็นจุดเปลี่ยนแผลแตกเป็นจุดเปลี่ยน เพราะแตกปุ๊บเลือดเข้าตา คนไม่เคยแตกมันกังวล
อืม
ไม่เคยแตกด้วยเนาะ
ศอกคม
เป็นไงบ้างมีโอกาสอยากแก้มือไหม
ก็ได้ครับ
น้ำหนักไหนน้องชาย
ไป7ก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
120ก็ได้ครับ
120ก็ได้นะอยากแก้มือนะ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้ว3 ยกนี่เกมนี่เข้าทางเราแล้วนะ เรายก4ไปพลาดโดนศอก ทำให้พลิกแพ้ไปวันนี้ครับอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมครับน้อง
ก็ ขอโทษทุกคนครับที่ วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็อยากขอโทษแฟนคลับ FC ไหมครับ
ครับก็ขอโทษแฟนคลับ FC ทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับน้องวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมขอให้หายไวๆครับผมครับ
นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้า
แตกครับ นี่ครับแตกครับน้องไม่เคยแตกครับนี่คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากให้กำลังใจ
ต่อยไม่เคยมีมารยาด้วย
แผล
แค่นั้นแหละต่อยตัวสู้ดี
ครับก็ไม่ลืม
ตัวชนะอยู่บนเวที
ครับ
ที่บอก สรุปว่าเพชรไทยแลนด์กับเจ้าเพชรวันชัยนี่กี่รอบกันแน่
ทุกรอบแล้วครับ 3-3 ครับ
เขาตีเสมอกัน
นี
เขา
มา
่
ตีเสมอวันนี้ครับตีเสมอ
อ๋อตอนแรกมัน3-2อยู่ใช่ไหม เมื่อก่อนนี่เคยเจอกันพิกัดเท่าไหร่105 106ป่ะ
ต่อยกันตั้งแต่90กว่าปอนด์ครับต่อยมาถึง104 105ปอนด์
58 ปอนด์
ก็ต่อยกันมาตลอด
ต่อยกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ
วันนี้40เท่าแล้วนะครับ3-2
อ้าวเพชรไทยแลนด์ทั้งหมด
ไฟนี้ก็120เนาะ
เอาวางไว้เลย วางไว้นู่นน่ะ
เพชรไทยแลนด์ที่เสนอน้ำหนักมาเพชรยินดีนี่พิกัดเท่าไหร่บ้าง
18 19 20
18 19 20เนาะ
โอเคครับก็ถือว่าได้สู้กันใหม่ อีกภาคหนึ่งเนาะวันเนาะ
ครับผม ขอให้หายไวๆครับน้อง
3-3
ครับ